สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเหมือนเดิมเนาะครับผม วันนี้พามาเล่นน้ำครับผมมาอาบน้ำกลางน้องใหญ่เลยเนาะครับผม พาน้องมานอนน้ำเนาะครับผมอากาศร้อนครับผม อากาศร้อนๆพาเจ้าบัวบานมานอน แช่น้ำเนาะครับผม เริ่มเริ่มเริ่มกล้าเล่นน้ำแล้วครับผม นอนมานอนแช่น้ำเนาะครับผม อบผิวน้องสักหน่อย เล่นใหญ่เลยว่าบานอากาศร้อนๆช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเนาะครับผมบ่ายโมง วันนี้วันวันเสาร์เนาะครับผม ตอนนี้ไม่กล้าเข้าป่าเนาะครับผมกลัวไฟป่าลามเนาะครับผมเลยพามาเล่นน้ำครับผม อยู่แม่น้ำมูลเนาะครับผม เล่นแบบสบายใจเลยเนาะครับผม ใหม่ๆนี่อยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยเนาะครับผม เลยแช่น้ำนี่เย็นเลยบัวบานเย็นเลยเนาะครับผม ข้างหลังมีแต่หญ้าเลยเนาะเป็นเกาะเนาะครับผมไม่เรียกไม่ใช่หญ้าเนาะครับผมบ้านเราจะเรียกเกาะ คล้ายๆผือเนาะครับผม คล้ายๆต้นผือเนาะครับผม เอาที่สบายใจเลยบัวบาน มันไม่ใช่ไปหลับกลางน้ำเลยบัวบาน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมน้องยังเป็นช้างตกงานเนาะครับผมพ่อควานไม่ค่อยได้ไลฟ์ลงเท่าไหร่เนาะครับผม พ่อควานไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์ลงเท่าไหร่เนาะครับผมโดยมากจะขี่มาก็ไม่ได้ปล่อยน้องลงเล่นอย่างนี้เนาะครับผมพ่อควานจะอยู่บนคอช้างอย่างเดียวเลยเนาะครับผมไม่ค่อยได้ลงเนาะครับผม วันนี้โอกาสมีเวลาเยอะก็เลย <laughs> ผูกน้องไว้แล้วให้น้องเล่นน้ำแบบตามสบายเลยเนาะครับผมไม่ได้ใส่ปลอกขานะครับผม ปล่อยน้องตามสบายเลยเนาะให้ครับผมให้น้องได้เล่นแบบตามสบายเนาะครับผมก่อนเข้าบ้านเนาะครับผม ครั้งแรกที่กล้าลงน้ำลึกขนาดนี้เนาะครับผม <laughs> หาควานอย่างเดียวเลยบัวบานเนาะครับผม ขึ้นหาควานอย่างเดียวจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยบัวบาน ถ้าไม่ผูกไว้นี่ไปแล้วบัวบานกลับบ้านอย่างเดียวเนาะครับผม เป็นช้างที่กลัวป่ากลัว ตรงไหนรกๆที่ไหนที่มีป่าที่จะกลัวมากๆเลยบัวบานเนาะครับผมเป็นช้างเพราะว่าน้องเป็นช้างลูกคอกเนาะครับผมเป็นช้างบ้าน <laughs> เสียงจากขนองแล้ว <laughs> ร้องอยากกลับบ้านแล้ว ขนาดหญ้าฝั่งนี้เยอะแยะไม่ยอมทานเลยเนาะครับผม หญ้าเยอะแยะไม่ยอมกินเลยจะกลับบ้านอย่างเดียวจะกลับบ้านให้ได้เลยเนาะบัวบานเนาะ <laughs> ติดพ่อควานมากบัวบานติดพ่อควานมากเลยเนาะครับผมนี่ก็จะถ่ายบรรยากาศให้พ่อพระแม่พระได้ดูเนาะครับผม แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับผม <laughs> ครับผมก็ลูกกลับบ้านนะบ่ ยินหรือยัง โอ้รีบเถอะเนาะบัวบานนี่รีบกลับเถอะเนาะ เล่นยังไม่ถึงสองชั่วโมงเลยวันนี้ จะกลับเถอะแล้วเดี๋ยวให้เล่นอีกรอบหนึ่ง ได้หายร้อนหน่อย ตื่นมาตั้งไกลเนาะเล่นแป๊บเดียว ไงก็ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะครับผมช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเด้อครับผมฝากกด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผม <laughs> น้องก็เป็นช้างตกงานอยู่เนาะครับผมน้องก็จะไลฟ์สด วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะครับผมทุกวันครับผมทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งเนาะครับผม เวลาไลฟ์ของน้องเนาะครับผม อะไรจะกลับเร็วขนาดนั้นบัวบานเลยเนาะ กลับเดี๋ยวพ่อพากลับได้อย่างนั้นโอ้ย ฝากด้วยนะครับพ่อพระแม่พระเนาะครับผมฝากกดติดตามช่องน้องด้วยเด้อช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กนะครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะพาน้องกลับแล้วเนาะครับผมสงสาร <laughs> คลิปนี้พ่อควานขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ